ไม่ยอมออกสื่อแม้สวยกว่าเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ภาพล่าสุดจุ๋มแสงระวีอดีตนักร้องดัง ปรากฏตัวแม้ที่ผ่านมาต้องอับอายขายหน้ากลางเวที อำลาวงการไปนานจนหลายคนบ่นคิดถึง สำหรับจุ๋มแสงระวี อัศวรักษ์ มิสไทยแลนด์เวิลด์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่มีการกระชากมงกุฎกลางเวที ได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดมิสเวิลด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่อังกฤษ ถ้าเอ่ยชื่อสาวสวยในอดีต ก็จะต้องมีชื่อของจุ๋มแสงระวี อัศวรักษ์ติดโผอยู่ด้วย เนื่องจากเธอเคยเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และยังเป็นสาวเช็คคนแรกๆของยุคนั้น อีกทั้งยังมีอัลบั้มและเป็นเจ้าของเพลงดังอย่างแม่มดและแมงมุม แต่หลังจากที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน จุ๋มแสงระวีก็ตัดสินใจหยุดรับงานทุกอย่างในวงการบันเทิง และหันหลังให้กับวงการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ไม่ออกสื่ออีกเลยนับแต่ตอนนั้น จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาเกือบ สามสิบ ปี ที่จุ๋มแสงระวีเก็บตัวเงียบไม่ออกสื่อ แต่ในงานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์แอนิเมชันเก้าสาตา ที่ผู้อำนวยการสร้างคือคุณออสผู้เป็นสามีจุ๋มแสงระวี ก็ได้มาร่วมงานดังกล่าวด้วย แล้วกระชากมงกุฎจากศีรษะแสงระวี แล้วส่งให้กับดวงเดือนจิไทยสงฆ์รองชนะเลิศ พร้อมตั้งข้อหาว่าทำผิดกฎการประกวด คือใส่ขนตาปลอมและไปแต่งหน้าที่อื่น จนต้องดับไฟทั้งหมดแล้วต้อนนางงามเข้าไปหลังเวที จากนั้นทุกอย่างก็ดำเนินต่อไป ขณะที่แสงระวีกล่าวว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนิดหน่อย พอมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ระหว่างเกิดเหตุวุ่นวายยังครองสติได้ ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น เพราะช่วงเก็บตัวก็ยังรักกันดี ส่วนเรื่องขนตาปลอมยอมรับว่าเป็นความจริง แต่ทำไปเพราะไม่ทราบกฎ แต่เมื่อทราบก็ได้ถอดออก ส่วนดั้งที่โด่งนั้นยืนยันว่าเป็นของจริง ไม่คิดท้อแท้ใจจะสู้ต่อไปยังเวทีประกวดนางงามโลกในต่างประเทศ ต่อมาได้มีการแถลงข่าวถึงเหตุการณ์วันนั้น โดยมีนางสาวสิริวัลย์หวังวิไลเป็นตัวแทนกล่าวว่า ข่าวได้นำเสนอคลาดเคลื่อนว่ามีการกระชากมงกุฎ เนื่องจากไม่พอใจคำตัดสิน เรื่องนี้ขอชี้แจงว่ามงกุฎของแสงระวีตกพื้นเอง จากนั้นมีเพื่อนนางงามเก็บได้ และมีการส่งต่อผ่านมือหลายคน กระทั่งไปอยู่กับมือของเพื่อนอีกคน จนเข้าใจว่าเป็นการกระชาก อย่างไรก็ตาม จากการสอบถามกลุ่มช่างภาพที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างยืนยันว่า เห็นการกระชากมงกุฎจริง พิสูจน์ด้วยรูปถ่ายแสงระวีอัศวรักษ์ ตัดสินใจหยุดรับงานแสดงในทุกๆด้าน และอำลาวงการบันเทิงไปในช่วงปลายปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลังจากประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงและนักร้อง ด้านชีวิตส่วนตัว แสงระวีได้สมรสกับออสพงศากรศรี ปัจจุบันมีลูกชายหนึ่งคน ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา